ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ทำคลิป การ แกะกรอบ พิมพ์สมเด็จคะแนนจิ๋ววัดประสาทบุญญาวาสนะครับ กรอบแบบนี้จะเป็นกรอบเดิมจากวัดนะครับ ที่ออกมาให้เช่าบูชาในปี สองห้าศูนย์หก นะครับ เป็นพิธีใหญ่ เป็นกรอบเดิมๆ สาเหตุที่แกะ กรอบนะครับ ก็จะนำไปถ่ายรูปสตูเพื่อให้มีความชัดเจนนะครับ ให้เห็นเนื้อหา เอาไว้ศึกษากันด้วย ซึ่งกรอบก็มีความเก่า ตามอายุนะครับ จะมีความขุ่นมัว ซึ่งถ่ายยากแล้วภาพออกมาจะไม่สวย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกรอบแล้วก็ ส่องให้ดู เนื้อหา พิมพ์กันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกะจาก สี เนื้อดำกันดีกว่าครับ ใจก็เสียดายเหมือนกันนะครับ อยากรักษาความเดิม ไว้แต่ก็ ถึง เอาไว้ก็มัน ถ่ายรูปออกมาไม่ชัดแล้วก็ ความสวยงามมัน ไม่มีนะครับ อีกอย่างถ้าถ่ายรูปชัดๆก็เดี๋ยวได้ศึกษากันด้วยว่าเนื้อหาเป็นยังไง พิมพ์ทรง จะได้ชัดขึ้น การแกะผ้าผงนี่ต้องระวังมากๆเลยนะ พลาดนิดเดียวนี่ผักหัก เสียหายทันทีเลย อืม ปกติจะแกะง่ายกว่านี้เยอะนะครับ ทำไมองค์นี้เหนียวจังเลย นะครับ เละนะ ใกล้ออกแล้วครับ ต้องใช้เล็บ นี่ โอ้ย นะ เดิมมากๆนะครับ ไม่ผ่านการสัมผัส อากาศมานานนะ นี่แบบนี้ ก็จะ แห้ง ลุ้นจัง ออกไหม ไม่ออก อืม ออกมาแล้วครับ โอ้โห สมบูรณ์มากๆครับ โชคดีมาก สำเร็จหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นพิมพ์ เส้นได้นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดู ส่องให้ดูกันสักหน่อย เหมือนจะเห็น มวลสารบางขุนพรหมเม็ดใหญ่ด้วยครับ อันนี้ น่าจะเป็นองค์พิเศษอีกหนึ่งองค์ เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ อืม ก้อนมวลสารบางขุนพรหม ตรงหน้าพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่สองกันต่อนะครับ อืม ห่วงผุมาแล้วครับ กรอบ องค์นี้ดูเหมือนจะ ออกโซน แก่ผงน้ำมันนะครับ ซึ่งแบบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นพิมพ์อะไรนะครับ องค์แรกเอา ไฟลนมันอะ เหมือนมันจะออกยาก องค์นี้ เหมือนกรอบว่ากรอบ มีความกรอบ เดี๋ยวลองมีดแกะหน่อย ดูที่จะออกไหม อืม เหมือนจะออกนะ อ้าว ออกเฉย ต้องระวัง พระผง กลัวเสีย อ๋อ นี่ครับ กรอบ รอลุ้น เป็นเนื้ออะไร น่าจะเป็นของ แล อีกหนึ่งองค์ เพราะส่วนใหญ่จะเจอ แต่ผงเนื้อขาวครับ นี่ออก ดูซิว่าจะออกโซนน้ำมันหรือเปล่า โอ้ พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอด้วยครับ น่าจะอยู่ในกลุ่มของพิมพ์ เส้นด้าย โอ้ย ผงแบบ ขึ้นไข่ให้จัง ลองดูสิ ส่องดูหน่อย อ่า ใช่จริงๆด้วยครับ แก่โซนน้ำมัน ไม่ค่อยเจอ นี่ ดูอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวต้อง รอไปถ่ายรูปสตูนะครับ โอ้โหผิว เหมือนผู้ดูเลยครับนี่ ก็ผสมมวลสารไม่ต่างกันนะครับ ก็พวกผงพุทธคุณ พวกผง อิทิเจ นิสิงเห อะไรพวกนี้ก็รวบรวมมา ผงวันขุนพรหมเปิดกุ ปีสองพันห้าร้อยนะ ก็พยายามจะ ให้ดูเนื้อหา ถ่ายเก็บไว้ให้ชมนะ โซนนี้ก็คือว่าหายากมากๆนะครับ เพราะว่า ผมชอบสะสมพิมพ์นี้อยู่แล้ว ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ โอ้โห โคตรเดิมเลย แกะออกมาจากกรอบ นี่ผง เหมือนมีชิ้นว่านด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลอง ใช้แว่นขยายดู โอ้ อ๋อ เดี๋ยวเรามาลองแกะองค์ต่อไปนะครับ นี่วาง ใส่ถุงซะหน่อย จะได้ไม่เสียผิวนะครับ นี่เรามาแกะ เนื้อดำ อันนี้น่าจะออกโซน โซนเทานะครับ เนื้อดำจะดำแบบ เข้มๆ เป็นแขนกว้างนะ ลักษณะ ลักษณะ แขนจะกลมๆเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ชัดๆกันอีกทีหลังแกะกรอบนะครับ มา ไปกันต่อ ครีมร่วงใส่ เมื่อกี้เราลองเอามีดแงะเออออกง่ายดี นี่องค์แรกไฟ ใช้ไฟลนนะกลัวกระเทาะ เละเลยกรอบ นี่อันนี้ ค่อยๆแงะเพราะว่า ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์หกนะครับกาวก็จะเริ่ม เสื่อมสภาพ กรอบ มันก็จะทำให้ แกะง่าย ลองดูหลายๆวิธี เดี๋ยวไปถ่ายรูป สตูให้ชมกันอีกทีนะครับใน Facebook นะครับ Kriangkrai Amulet รับเช่าให้เช่า วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ อุ้ยอันนี้ง่าย อันนี้ออกเลย ต้องเดี๋ยวระวังโดนเนื้อพระต้องหาเหลี่ยมดีๆ อันนี้อ๋อนี่ร่อนอีกแล้วร่อนร่อนร่อน นี่ ดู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 ความสวยงามความเดิม สัมผัสแรก โดนอากาศ โอ้โห ไขว่าน อือหือ โชคดีสมบูรณ์ทุกองค์รอดไปอีกหนึ่งองค์ เดี๋ยวเรามาดูตอนในกรอบ นี่โอ้โห โคตรเดิม โอ้โหโคตรชัดเลยนี้ เหลี่ยมโคตรดี โอ้ย โหนี่ชัดอะ เริ่มจับจังหวะได้แล้ว เดี๋ยวมาดูด้านหลัง โบ๊ะ อ้าว ไม่ออก อ้าว ติดอะไรวะ ลอง หล่นให้ ติออกตัวเนี่ย ออกไป โอ้ยร้อน อือหือ ไม่ออก โอ้โหแล้วพระเล็กด้วย กลัวหลุดมือนะ นึกว่าจะง่าย มีอุปสรรคอีกแล้ว โอ้โห ลุ้นไหมล่ะ ออกมาแล้ว อือหือ ดุดแรกสร้าง โอ้โหเดิมเดิม เดี๋ยวมาส่องดูรอบๆนะ โอ้โห นี่รอย กราวรอยโอ้โหเม็ดมวลสาร มันดีจริงๆนะ นี่โอ้โห มวลสารวัดประสาทไม่ธรรมดานะครับ ตามประวัติ มากมายหลายสิ่ง ของวิเศษทั้งนั้นนะ นี่โอ้ยผง บางพรม นี่ เดิมๆ อืม เหลืออีกหนึ่งองค์ ไปกันต่อ อืม ปึ๊บ นี่ กรอบเดิม สภาพขุ่นหมดนะ โอ้โหกรอบจริง เอาลองใช้วิธีเดิม หาเหลี่ยม นี่มันโดน ไฟไหม้หรือโดนอะไรมาก่อน ไม่น่าจะออกง่ายๆนะเนี่ยโอ้นี่ไงนี่เหลี่ยม อุ้ย โห โดนพระไหมเนี่ย ไม่น่าโดนนะ น่าจะติดขอบหน่อยโอ้ไม่โดนโหโชคดีไป นี่ อุ้ย อะไรอะ เศษ อ๋อไม่ใช่เศษกาว นี่เศษกาว แล้วก็เศษพระกระเทาะโอ้โห ส่องส่องส่อง ไม่ต้องส่อง โอ้โห เนื้อ โอ้โห แต่ละองค์เด็ดๆทุกองค์นะครับเนี่ย เช็ดก่อนเช็ดเลน ใส่ โอ้ ดูดิครับ โอ้โห ก้อนมวลสารนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่พิมพ์เส้นด้าย ฐาน ซูมให้ดูนะ นี่ ฐานตรงนี้ เห็นไหม ฐานตรงนี้ นี่จะเป็นเส้นเล็กๆ เส้นเส้นเส้นเล็กๆแขนจะเรียวๆลงมา นี่ครับ แถวนี้ แขนจะเป็นเรียวๆลงมาส่วน แขนกลม จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แขน แขนกลม นี่จะ กลมๆแล้วก็ฐานจะไม่เหมือนกันนะ ฝั่ง นี่ครับฝั่งซ้าย ฝั่งนี้ เป็นได้ อันนี้เป็นพิมพ์แขนกลมนะครับ เดี๋ยว เรามาเอานี้ออก ออกหรือเปล่า ไม่ออก โอ้ นี่ นิดเดียว ออกเลย อืม ออกมาสู่ อากาศนอกกรอบนะครับ เป็นไงด้านหลังด้านหลัง เรามาดูด้านหลัง ต้องปรับกล้องสักนิดหนึ่ง นี่ ชัดเจนเลย โอ้ นี่ก้อนมวลสารเลย นะครับ ด้านบน ด้านบนองค์พระเนี่ยก็จะมีจุดดำๆพวก อ่า พวกตะไบพระกิ่งอะไรพวกนี้นะครับ มวลสารเยอะแยะมากมาย หาอ่านได้ตามประวัตินะครับ เซิร์ช Google ได้เลยว่า พิธีวัดประสาทบุญญาวาสปีสองห้าศูนย์หก นี่นะ จะเห็นเม็ดดำๆก็คือผงของ การตะไบพระกิ่งต่างๆมาเป็นมวลสารนะ ผงตะไบ นี่ นี่ก็จัดจ้าน ไข มวลสารที่ไม่โดนอากาศนะ มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะพระเดิม ดุจแรกสร้าง โอเค ครบแล้วนะครับ สี่องค์ นำมาเรียงให้ดู จริงๆไม่อยากสัมผัสเลยนะเนี่ย แต่เพื่อความชัดเจนนะครับ อันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวเทียบอันนี้ให้ดูก่อน ความต่างว่าทำไมถึงเรียก ผงน้ำมัน เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกัน แกะน้ำมัน เดี๋ยวส่องให้ดูอีกสัก ครั้งหนึ่ง ความชัดเจนนะครับนี่ จะออกโซนน้ำมันนะครับ โซนน้ำมันก็คือพวกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ น้ำมันตังอิ้วก็คือน้ำมันประสานนะครับ ที่ทำให้เนื้อพระแบบ เป็นรูปทรงนะครับ ในการกดพิมพ์ มีความหนึบความเหนียว ส่องยากจริงๆ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนื้อขาวจะมีความ เนื้อผงขาวเนี่ย เนื้อผงน้ำมัน อาจจะส่องยากสักนิดนะครับ เพราะพระเล็กจริงๆ นี่ นี่ผง นี่แกะน้ำมันเนี่ยแบบต่างกันเลย เดี๋ยวดูด้านหลังน่าจะชัดเจนกว่านี้นะครับ โซนน้ำมันนี่ไม่ค่อยเจอ เห็นไหมครับ แค่ โซนน้ำมันจะ หดจะย่นมากกว่านะ เนื่องจากเนื้อมีความอ่อนกว่า นี่ จะมี ความแบบ หนึบนุ่ม นี่โซนน้ำมัน คล้ายๆโซนแบบพวกผงน้ำมันพวกกลวยนะครับ ถ้า ดูก็จะพอนึกออก โอเค วันนี้แกะออกมา สี่องค์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะมาทำ คลิปอื่นๆให้ชมกันอีกนะครับ ฝากติดตามนะครับ Facebook Kriangkrai Amulets นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ ก็ จะเจอฝากติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ